ประเทศจีนศาสนาประจำชาติคืออะไร วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อจริงชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เพราะว่าเจียวเป็นคนจีน มีแฟนเป็นคนไทยนะคะ แล้วช่องของเจียวก็คือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีน เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ วิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ ส่วนเรื่องศาสนาเนี่ยคือ FC หลายคนเขาถามถึงแล้วว่าประเทศจีนมีศาสนาก็คือประจำชาติหรือเปล่า ถ้ามีคือเป็นศาสนาอันไหนนะคะ ตอนนี้เจียวตอบได้ว่าประเทศจีนไม่มีศาสนาประจำชาตินะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศจีนไม่มีศาสนา ทั่วประเทศจีนนะคะ คนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ ประมาณนะคะ 70% ก็คือหมายความว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้นับถือศาสนาอะไรนะคะ แต่ที่นับถือนี้มีอะไรบ้างก็คือเขาเรียกว่า五大宗教ของประเทศจีนก็คือศาสนาห้าอันใหญ่ๆของประเทศจีนที่เขานับถือกันมีอะไรบ้าง 1ก็คือศาสนาพุทธนะคะ 2ก็คือศาสนาเต๋านะคะ เราเรียกว่าเต้าเจี้ยว อันนี้คนไทยก็น่าจะได้เคยได้รู้จักอยู่แล้ว 3ก็คือศาสนา นิกายคาทอลิกนะคะ 4ก็คือศาสนาคริสต์ 5ก็คือศาสนาอิสลามนะคะ 5อันนี้จะเป็น กลุ่มใหญ่เลยนะคะที่นับถือ แล้วมีคนอาจจะสงสัยก็คือเหมือนนิกายคาทอลิกนี้เป็นคือนิกายหนึ่งของคริสต์ไม่ได้หรอ ก็ใช่นะคะ คือใช่เลย แต่ที่ประเทศจีนเนื่องจากมีคนนับถือเยอะเขาก็เลยเอาออกมาเหมือนแบบว่าแยกออกมาคือนับถือนิกายนี้โดยเฉพาะเลยเขาก็เลยแยกออกมาเป็นอีกศาสนาด้วยตัวเองนะคะ <laughs> ด้วยมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่า五大宗教ก็คือ5อันหลักนะคะ นอกจากนี้นะคะ ประเทศจีนมี 56 ชนเผ่าน้อยนะคะ คือ 56 ชนเผ่านี้ก็ส่วนใหญ่มี ความน่าเชื่อถือก็คือมีการนับถือศาสนาของชนเผ่าของตัวเองบ้างนะคะ เจียวยกตัวอย่าง อย่างที่เจียวอยู่เนี่ยเป็นลี่เจียงนะคะ ลี่เจียงส่วนใหญ่เป็นชาวนาซีก็เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ แล้วชาวนาซีเขานับถือศาสนาตรงป่านะคะ คือไม่ได้เป็นห้าอันนี้เลยคือของแยกออกมาเป็นของตัวเองนะคะ แล้วสรุปคนนับถือศาสนามีประมาณกี่คน แต่ละศาสนานับถือกี่คนบ้างนะคะ เจียวก็จะมาบอกคร่าวๆให้ฟังทำไมบอกว่าประมาณ เพราะว่าเท่าที่เจียวหาข้อมูลที่ข้อมูลเขาก็แค่บอกว่าประมาณ เหตุผลก็คืออย่างคนที่นับถือศาสนานะคะ ส่วนมากเหมือนกันนะคะ ก็คือเขานับถือศาสนา แต่เนื่องจากเหตุผลบางอย่างหรือว่าเขาเองนะคะ คือเขาไม่ได้อยากโชว์ตัวออกมาบอกว่าฉันนับถือนะคะ ก็เลยคนที่แบบบันทึกว่านับถืออย่างเนี้ยก็มีประมาณที่ข้อมูลที่เจียวกำลังจะบอกนะคะ แต่เจียวคิดว่าคนนับถือน่าจะแบบเยอะกว่านี้นะคะ เยอะกว่านี้ คนที่นับถือศาสนาที่ศาสนาทุกอย่างนะคะ ที่ประเทศจีนมีประมาณนะคะ เกือบ 300 กว่าล้านคนนะคะ เกือบ 400 ล้านคนเลยนะคะ แล้วใน 400 ล้านคนนี้นะคะ ศาสนาพุทธคนนับถือประมาณ 240 ล้านคนขึ้นไปนะคะ ซึ่งข้อมูลล่าสุดจากไป่ตู้นะคะ ไป่ตู้ก็เหมือน Google ของประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะคือประเทศจีนนะคะ คนที่นับศาสนาพุทธเป็นคนเยอะที่สุดในโลกนะคะที่ นับศาสนาพุทธนะคะ รวมทั้งหมดคือจำนวนที่ประเทศจีนจะเยอะที่สุด ถึงแม้เปอร์เซ็นต์ที่ประเทศจีนคนนับถือศาสนายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่พอดีประชากรของประเทศจีน 1,400 ล้านกว่าคนน่ะ ประชากรมันเยอะเปอร์เซ็นต์น้อยก็จริง แต่จำนวนก็เลยเยอะไงมันก็เลยเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธศาสนาที่คนนับถือลำดับที่หนึ่งในประเทศจีนด้วยนะคะ ศาสนาที่สองก็คือศาสนาเต๋านะคะ ศาสนาเต๋านี่ที่ประเทศจีนก็มีคนนับถือประมาณ80 ล้านคนขึ้นไปนะคะ 80 ล้านคนขึ้นไป ที่จริงศาสนาเต๋านี่เป็นศาสนาเดียวที่ เกิดต้นตำหนึ่งคืออยู่ประเทศจีนเลยคือเกิดจากประเทศจีนต่อที่ประเทศจีนนะคะ คือโดยที่ไม่ได้เอาของข้างนอกนะคะมาด้วย อันนี้เป็นศาสนาลำดับที่2ของประเทศจีนนะคะ ศาสนาที่ 3 ก็คือศาสนานิกายคาทอลิกนะคะ คือมีคนนับถือประมาณนะคะ 16 ล้านคนขึ้นไปนะคะ 16 ล้านคนขึ้นไป เมื่อกี้ก็บอกแล้วจำนวนก็ไม่ได้น้อยนะคะ ก็เลยแยกออกมา เขาก็เลยที่ประเทศจีนเขาก็เลยแยกออกมาให้เป็นศาสนาหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ศาสนาที่ 3 ก็คือศาสนาคริสต์นะคะ คือนอกจากนิกายคาทอลิกแล้วคือนิกายอื่นรวมแล้วด้วยอยู่ที่ประมาณ30 ล้านคนนะคะขึ้นไป ศาสนาที่ 5 ก็คือศาสนาอิสลามนะคะ ก็จำนวนก็อยู่ที่ประมาณ 30 ล้านขึ้นไปเหมือนกันนะคะ คือประมาณนะคะ ที่จริงในประเทศจีนนะคะ 56 ชนเผ่าน้อยนี่มีประมาณ 10 ชนเผ่าเขานับถือศาสนาอิสลามหมดเลยนะคะ อย่างชาวหวยที่เราบอกหวยจูนะคะแล้วที่ซินเจียงเนี่ยที่มณฑลซินเจียงยังมีวิวอร์ก็คือชาววิวอร์นะคะเราเรียกว่าวิวอร์จูพวกเนี้ยเขาก็นับถือศาสนาอิสลามเหมือนกันนะคะ แล้วทั่วประเทศจีนนะคะคือเขาก็จะมีแต่ละศาสนารวมตัวกันบ้าง คือตั้งสมาคมกันบ้างนะคะ ทั้งประเทศจีนสมาคมที่เกี่ยวกับศาสนานี่มีประมาณ 5,500 กว่าสมาคมนะคะ เพราะฉะนั้น อย่างหน่วยงานของราชการประเทศจีนนะคะเขาก็มีหน่วยงาน ดูแลเรื่องศาสนา หรือว่าชนเผ่าโดยเฉพาะนะคะ คือตั้งแต่ก็คือรัฐบาลสูงสุดไปจนถึงมณฑลอำเภอหรือว่าตำบลทุกที่นะคะมีหน่วยงานนี้หมดเลยนะคะ คือเขามาดูแลเรื่องศาสนา ดูแลเรื่องความเชื่อเขาบ้าง คือสร้างวัดให้เขาบ้าง ก็คือหลายๆอย่างนะคะ แล้วเราลองสังเกตดูคือตอนที่ประเทศจีนประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ประชุมใหญ่ที่ปักกิ่งนะคะ มักจะเห็นคนที่ใส่ชุดชนเผ่าหรือว่าคนแต่งตัวเหมือนก็คือศาสนาของที่เขานับถือบาง มีเต๋าบ้างมีพระบ้างมีอิสลามคือมีนะคะ มีหมดเลยเขาไปประชุมกับพวกหัวของประเทศจีนนะคะ คือที่จริงพวกนี้คือเป็นตัวแทนเกือบสูงสุดของศาสนานั้นนะคะ คือ รัฐบาลของประเทศจีนเขาเอาพวกนี้มาเพื่อแบบว่าเขาบอกว่าศาสนาในประเทศจีนคือแยกออกไปจากการเมืองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องเอาพวกนี้มารับฟังคำแนะนำในด้านศาสนาของเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ประชุมใหญ่ก็จะเห็นคนพวกนี้นะคะ พูดถึงตอนนี้ก็คือคิดว่า FC พอเข้าใจแล้วล่ะว่าประเทศจีนมีศาสนาประจำชาติหรือเปล่าก็คือไม่นะคะ แต่ประเทศจีนมีศาสนาหลายอันมากนะคะ อย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ วิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ